สวัสดีค่ะเด็กๆป .1 ทุกคนนะคะ มาพบกับกิจกรรมดนตรีแสนสนุกนะคะ ซึ่งเราจะมีหัวข้อในการเรียน 3 เรื่องนะคะ ก็คือเรื่องแรกเราจะมารู้จักกับจังหวะดนตรีนะคะ เรื่องที่ 2 ก็เป็นเรื่องสนุกกับโน้ตดนตรีนะคะ ส่วนเรื่องที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้เด็กๆได้แสดงฝีมือในการร้องเพลงแล้วก็การตบจังหวะนะคะ ก็คือเพลงเพลินใจนั่นเองนะคะ มาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ อย่างที่1นะคะ เด็กๆเห็นกลองไหมคะ กลองก็คือเป็นการให้จังหวะอย่างหนึ่งนะคะ เราจะสังเกตนะคะว่า จังหวะเนี่ยก็มีทั้งจังหวะ เร็วแล้วก็จังหวะช้านะคะ จังหวะเป็นตัวกำหนดความช้าเร็วของเพลงนั่นเอง ซึ่งความช้าเร็วของเพลงก็จะทำให้เกิดความรู้สึก แตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างเช่น จังหวะช้า เด็กๆจำได้ไหมคะ ตอนที่เด็กๆนอนกลางวันตอนที่อนุบาลคุณครูมักจะเปิดเพลงทำไมคะ เปิดเพลงช้าๆให้เด็กฟังนะคะ เพื่อให้เด็กๆเกิดความผ่อนคลายสบายใจเกิดความเคลิบเคลิ้มนะคะ อย่างในรูปนะคะ แล้วก็จะเห็นผู้ชายตีกลองอยู่ก็ตีช้าๆนะคะ นอกจากทำให้เกิดความผ่อนคลายสบายใจแล้ว จังหวะช้ายังทำให้เกิดสมาธิอีกนะคะ อย่างตัวอย่างที่เราเห็นก็คือในเพลงกล่อมเด็กนะคะ หรือในเพลงดนตรีไทยที่ใช้ในงาน มงคลต่างๆนะคะ ก็จะเป็นจังหวะช้านะคะ ต่อไปเป็นจังหวะเร็วนะคะ เด็กๆก็เห็นนะคะ ในรูปเป็นกลองยาวนะคะ เคยเห็นไหมคะ ในงานบวชเขาตีกลองยาวสนุกสนาน มงมงมงเทิงมงเทิงมงเทิงมงอะไรเงี้ยค่ะ เด็กๆก็ฟังแล้วเด็กๆก็จะรู้สึกว่าทำไมคะ สนุกสนาน ตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจนะคะ หรือแม้แต่เพลงเร็วๆใน การแสดงดนตรีต่างๆนะคะ ยิ่ง ตอนเชียร์กีฬายิ่งสนุกกันใหญ่นะคะ ตีกลองเร็วๆนะคะ มี เชียร์ลีดเดอร์มาเต้นนะคะ ก็เป็นจังหวะเร็วที่สนุกสนานนะคะ เด็กๆก็จะเห็นแล้วนะคะว่า จังหวะเนี่ย จังหวะเนี่ยมีความสำคัญต่อ ความรู้สึกนะคะ ทีนี้ ในจังหวะนะคะนอกจากว่ามันมีช้ามีเร็วเนี่ย เด็กๆสังเกตเห็นลักษณะอื่นๆบ้างไหมนะคะเช่นนะคะ เราจะเห็น ลักษณะของจังหวะหลักนะที่มีความช้า คงที่หรือเร็วคงที่นะคะซึ่งเป็นจังหวะหลักบางคนพอได้ยินเพลงก็สามารถตบจังหวะ ตามเพลงช้าเร็วตามเพลงได้เลยนะคะตบแบบสม่ำเสมอได้นะคะนอกจาก จังหวะหลักแล้วแปลกใจไหมคะว่าทำไมนักดนตรีหรือนักร้องเขาถึงเล่น ได้ลงตัวกันพอดีกันนะคะเขา รู้จักอะไรอีกนะคะนอกจากจังหวะหลักแล้วก็เขาเรียกว่าจังหวะของทำนองนะคะซึ่งจังหวะของทำนองเนี่ย เขาจะเป็นตัวกำหนดความสั้นยาวของเพลงนะคะ ถ้าทุกคนไม่รู้จักจังหวะของทำนองทุกคนก็จะร้องเพลงไม่พร้อมกันนะคะตัวที่กำหนด จังหวะของทำนองนะคะอย่างดนตรีไทยอาจจะใช้วิธีการบอกเสียงเช่นน้อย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  น้อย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 นะใช้เสียงที่สากลก็จะใช้ ลักษณะของตัวโน้ตนะคะเด็กๆเคยรู้จักไหมคะอย่างโน้ตตัวแรกโน้ตตัว กลมนะคะก็จังหวะยาวหน่อยนะคะพา นะคะ โน้ตตัวกลมก็จะมีค่าทั้งยาวหน่อย มีค่าพื้นฐานปกติ โน้ตตัวกลมในจังหวะ พื้นฐานก็จะมีค่าเท่ากับ4จังหวะนะคะ หรือ เขาบอกจะให้สัญญาณนะร้องไม่ยาวมากนะคะร้องแค่2จังหวะก็คือโน้ตตัวขาวนะคะ หรือ ร้องสั้นๆนะร้องคำละ1จังหวะร้องเช่นเธอเธอเธอ ก็เป็นโน้ตตัวดำนะคะ เราจะมาทบทวนจังหวะกันนะคะถ้าครูหยกขึ้นโน้ต ตัวกลม ก็จะมีจังหวะทั้งหมด4จังหวะนะคะมีเลข1 2 3 4ให้เด็กๆออกเสียงยาวๆว่าทา ทา ออกเสียงแค่2จังหวะก็จะเป็น ทา นะ ทา นะ รอบต่อมา นอกจากเราจะพูดเสียงทาแล้วนะคะ เราตบมือด้วย อย่าง ตัว กลมเด็กก็ตบทา ทา นะคะ ตัวขาว1โน้ตก็ตบ1ครั้งแต่ยืดจังหวะแค่2จังหวะนะคะทา ทา ตัวดำตบแค่ทา ต่อไปนะคะ เราก็มาฝึกจังหวะกับเพลง ไก่ไก่ไก่นะคะเป็น ชีวิตของแม่ไก่นะคะ ก่อนตบเราก็มาอ่าน เนื้อเพลงด้วยกันสักรอบนะคะ ไก่ไก่ไก่ ตัวเล็กตัวใหญ่ ชวนกันไปคุยเขี่ยหากิน บางก็วิ่ง บางก็บิน ชิงกันกินจนตัวมันใหญ่ เดี๋ยวเด็กๆลองฟังเพลงสักรอบหนึ่งนะคะ ในขณะที่ฟังเพลงนะคะครูหยกจะมีเครื่องหมายบวกนะคะ ถ้าเด็กๆเจอเครื่องหมายบวกให้เด็กๆตบนี้ มีกี่ครั้งเด็กๆก็ตบนะคะเดี๋ยวเรามาซ้อมนะคะเด็กๆมองที่เนื้อเพลงแล้วเด็กๆตบมือตามเครื่องหมายบวกที่เห็นนะคะ พร้อมกัน1 2 3ไก่ไก่ไก่ตัวเล็กตัวใหญ่ ชวนกันไปคุยเขี่ยหากิน บางก็วิ่ง บางก็บิน ชิงกันกินจนตัวมันใหญ่ เอาละค่ะเดี๋ยวครูหยกจะให้ มี กลองนะคะมีจังหวะกลองและเด็กๆก็ ลองตบมือด้วยตัวเองนะคะ1รอบนะคะ ลองดูนะคะ เอาละเมื่อกี้เราตบเป็นจังหวะหลักที่สม่ำเสมอไปแล้วนะคะ ต่อไปเป็นตบจังหวะของทำนองนะคะ ครูหยกก็จะใช้โน้ตเพลงของเพลงไก่ โน้ตเพลงของเพลงไก่นะคะให้เด็กๆร้องตามครูหยกนะคะ โดโดโดเรมีเรโด เรเรเรมีโดมีเร มีฟาซอน เรมีฟา ซอนซอนซอนฟามีเรโด ทีนี้เวลาเราตบจังหวะของทำนองนะคะให้ตบอย่างนี้อย่างสมมติ โดโดโดเรมีเรโดแล้วก็ตบไปเลยค่ะ เลเล เลมีโดมีเล สังเกตไหมคะว่าจังหวะตอนท้าย ครูหยกก็ยืดจังหวะนะคะแล้วก็ใช้โน้ต ควบคุมจังหวะให้เด็กๆเห็นนะคะว่า เลก็จะใช้ตัวขาวแปลว่าเด็กต้องยืดไว้2จังหวะนะคะ ต่อไป โน้ตบรรทัดนี้เราจะเห็นโน้ตตัว ดำดำขาว ดำดำขาวนะคะ ก็คือ มีฟาซอน เลมีฟา ต่อไปจะเห็นตัวดำ หลายตัวนะคะแล้วก็จบด้วยตัวขาวนะคะเด็กๆก็ตบ ซอนซอนซอนฟามีเรโด เราจะมาลองฝึกอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆได้ยินครูหยกร้องโน้ตเท่าไหร่ให้เด็กๆตบมือให้ครบตามจำนวนนะคะ โดโดโดเรมีเรโด เรเรเรมีโดมีเร มีฟาซอน เรมีฟา ซอนซอนซอนฟามีเรโด เดี๋ยวเรามาลองฝึกด้วยกันทั้งเพลงนะคะ 1 2 3 4 โดโดโดเรมีเรโด เรเรเรมีโดมีเร มีฟาซอน เรมีฟา ซอนซอนซอนฟามีเรโด ทำได้ไหมคะเด็กๆก็ต้องฝึกก่อนนะคะเพราะว่าการบ้านของวันนี้นะคะคุณครูจะให้ ข้อที่1นะคะให้เด็กๆเขียน เพลงไก่นะคะ แล้วก็ใส่จังหวะหลักนะคะ ที่เป็นเครื่องหมายบวกมาให้คุณครูนะคะ ข้อที่2นะคะ ให้เด็กๆส่งคลิปวิดีโอ การตบจังหวะ มาให้คุณครูนะคะ มีให้เลือก2ข้อนะคะ ก็คือ จะตบเป็นจังหวะหลักที่สม่ำเสมอตามเครื่องหมายบวก แล้วก็ร้องเพลงไก่ หรือจะตบตามจังหวะของทำนองนะคะ ก็คือร้องตัวโน้ตแล้วก็ตบมือนะคะ ก็ส่งไปที่ ไลน์ห้องเรียนเช่นเดิมนะคะ ครูหยกก็จะรอรับชมนะคะ แล้วก็ให้คะแนนเด็กๆเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ จบกิจกรรมเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ